อะตรงนี้
ผมคงจะวิ่งมาหาเราเนาะ แต่ไม่วิ่งมาเนาะ
เฮ้ยถ้ามันมีความพยายามมันก็มาเลยพี่
ส่วนมากจะดักนะถ้าเล่นแบบนี้ผมมันดักรอเลย
ดักแน่นอน
เพื่อทำให้มันรู้ว่าเราอยู่แถวนี้เราก็จุดพลุแม่งเลย
เอาเงี้ย ไม่
Get this done quickly so we can call it a day.
ไม่เข็ดไม่เข็ด
ได้จัดให้มีอยู่แล้ว
แบบตานั้นอะจุดจุดปุ๊บแม่งมาปั๊บเลยเฮีย
เอ้าเอ้ยอันนี้ได้ของทอง ชัวร์ดูดิดีเลยขนาดนี้
โอ้โหมาเลยห้าหมื่น
ดีเลยขนาดนี้
ได้อะไร
เฮ้ยแดงเฮ้ยแดงเฮ้ยของแดงเฮ้ย
ไอ้ของทองอะ ไอ้แดงไอ้เหี้ย
ได้อะไร ได้อะไร
แดงขึ้น เอ อี ดี ใช่ไหมพี่
เออใช่ใช่ใช่
ไหน
มันโหลดนานไง
สองล้านกว่า
ไหน
สี่ล้านสี่เอ้ยไม่ใช่ดิ
ไหนไหนไหน
สี่แสนสี่แสน
ไหน อี ดี ได้ ไหนโดม
นี่ไงกดอยู่เนี่ย
อ๋อ อี ดี อันนี้ตัวสี่แสน
บอกว่ามันมันดีเลย์นานเนี่ยเมื่อกี้
ตัวสี่แสนปะ
เฮ้ยทำไมผมไม่ได้บ้างวะ
แสนสี่แสน
โอเคโอเค
พี่ดูพูแล้วไม่ดีเลย์นานโอ้ยของมาแล้วไอ้เหี้ย ไปหอบวะเนี่ย กำจัด ข้างล่าง จะเข้าในนี้จริงเหรอ
เดี๋ยวขึ้นเลี้ยงบนเลี้ยงบนมาเลี้ยงบน
ไม่ทันละสี่ประตูแล้ว
มามา
โอ้ยยังไม่ได้ของแดงเลยวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงสแกนก่อน
เดี๋ยวไม่ต้องสแกนพี่เล่นนกให้ พี่
Wait for my intel.
ให้พี่สแกนก็ได้
สแกนอย่างเดียวตรงเนี้ย โอ้ดีเลยโคตรไวไม่ให้สแกน
ให้กูสแกนก็ได้แหม มึงได้เท่าไหร่นะ มึงได้มึงได้สี่แสนใช่ไหม
อืม
สี่แสน
แล้วมึงได้พี่ได้เท่าไหร่
อะไร
พี่ได้
ได้อะไรอีกอะพี่
พี่ได้แปดแสน
อะไรอะคีย์การ์ดเหรอ
<laughs> มีการแปดแสน้
โอ ยยังไม่ได้เลยเลย
เอ้ยตอนนี้เรียน drop คีย์การ์ดเพิ่มนะ
เออ
ได้คีย์การ์ดมาสิบใบอ่ะเล่นมากี่ตาวะหกตา
เหรอ ได้คีย์การ์ดราคาเท่าไหร่มั้ง
มันมีสามส่วนใหญ่จะเป็นแสนสองหมดเลยพี่แสนสองแล้วก็สามแสนสองประมาณสี่ใบ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราต้องแบ่งของให้น้องมาแล้วว่ะน้องชายเรา
ได้ได้
เดี๋ยวน้อยใจว่ะ
ค่ะเจ็บเจ็บหนักเหลือเกิน
อืมไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่แบ่งของให้ตอนนี้
เออจะไปทางนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย บอลยิงใครอ่ะ
พวกเราพวกเรา
บอดยิมผมนี่แหละปาไฟเถอะมัน
โอเค
คนตายชิบหายเลยเกาะเลยห้าสิบเนี่ย เลยเล่น safe หน่อย เฮ้ยกด quest ไหม
เอาเดี๋ยวเปิดคุยก็ได้เปิดคุยก็ได้จะได้ออกง่ายๆ เผื่อเผื่อได้ออกในที่พูดแม็ก
นี่ quest อะไรวะนี่ quest อะไรอ่ะ
Operator,
quest ไอ้นี่ไง พี่
prepare to clear the garrison and crack the safe.
อ่าวางระเบิดเฮ้ยไม่ไม่ใช่วางระเบิดดีเจาะข้างบน
จอ safe จอ safe
เฮ้ยมี safe ข้างบนด้วยเหรอวะ
เจาะ safe บนไงพี่
นี่
นึกว่ามีแต่
นี่แหละของแดงของแดงต้องมาแล้วจอ safe เนี่ย
มันไม่มีนะพี่ในจุดอะ
เผื่อได้ไงเผื่อฟุก แต่ก็ยังไม่ยังไม่มีใครเคยได้หรอก
เฮ้ยบางทีมัน ถึงไม่มีในจุดมันก็เคย drop นะ
เพื่อหลุดดิ เพื่อหลุดเลท
โอ้ปลาไปไหนไปเนี่ย เจ๊ ไฟมันลามเยอะจังวะ
ดีแล้วไงพี่ไปตัวยื้อเวลาได้ดี
ถ้าเขาปาไฟพี่วิ่งชาร์จเลยนะ ตอนที่แล้วพี่ก็ทำอย่างเงี้ยเพื่อนปาไฟพี่เข้าชาร์จ เพราะเราไม่โดนไฟ จุดลงนะพี่เกิดให้ ดูทรงแล้วของฟ้าล้วน
Excellent, operator. You've completed the mission.
ได้แล้วมั้ง
ของฟ้า
แม่งปลาล้วงเลย
อ้าวกูลืมขายที่ซ่อมเกาะเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูให้น้องใจเย็นแป๊บนึง
เฮ้ยบอสอาร์พีวิ่งไปไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย ได้จุดใหม่เล่นแล้วพี่
เอ้ยดูดูดูดิดูดิ พี่ไปดู
พี่หมดได้จุดใหม่ไปเล่นละ
ได้นะ
อะไรเหรอ
จุดใหม่
จุดใหม่คืออะไร
พี่ไปดูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ดูคนอยู่
มันเห็นมันเด่นเฮ้ยเออในนั้นได้อยู่
ไม่มีว่ะไม่
ถ้ามันดักมันอ่ะได้
ทำไมไม่มีคนเลยวะ
เอ้ยเมื่อกี้ตัว อาร์ พี จี ไปไอ้เมเจอร์นะ
อ่า มันน่าจะเข้า
ถ้ามุมนี้ก็เล่นได้นะพี่
มันน่าจะเข้า
มุมบนเนี่ย
ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ
เมเจอร์
เองจะวิ่งมาถึงตรงนั้นไม่ก่อนมันไม่ได้ไง
ใช่ไงพี่
มันมันจะถึงมึงก่อน
สมมติไงให้เล่นยื้อไงพี่
ถ้าสมมติถ้าจะเล่นตรงนั้นอ่ะคือต้องเล่นดัก ที่ขาออก ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะวิ่งผ่านตรงกลางนี้ด้วย เอ้ยมีตัวเสิร์ชนกไปแล้วนะไก่นก
เดี๋ยวดูรอยเท้าให้น่าจะมีรอยเท้าอยู่
ตี้นี้ไงพี่ตี้ที่ผมบอก
Heading to this place.
ที่มันเกิดตรงเนี้ย
ไม่เนี่ยอยู่เมเจอร์
เอ้ยแอปอ่าเมเจอร์
ทำไมไม่มีรอยเท้าวะ
เออมันมีรอยเท้ามันเสิร์ชไปหมดแล้วนะ
น่าจะอยู่เมเจอร์เล็กอยู่ดูให้
ทำไมไม่มีรอยเท้าวะใช่วะ
Let's see where you're hiding.
โอ้ย
อ่าซีเมนต์
เมเจอร์เล็ก
ไม่ใช่เล็ก
ดูเมเจอร์เล็กก่อนไหม เวลานิตี้นั่นน่ะวิ่งกัน
อ๋อนี่ไง
อ้าวเฮียมีวะ
นี่นี่นี่
ตัวตัวเดียว
เมเจอร์มี
มันมันยิงกันอยู่ในท่อตรงในท่ออ่ะ
โอ้ไม่อยากเล่นในท่อเลยเสียเปรียบโคตร
ไม่ใช่มายิงกันในท่อกับตัวข้างนอกเนี่ย
เราไปต่อยหลังได้นะ
ตายแล้วมีมีมีคนตายแล้วมีตัวตายแล้วไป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 
ใกล้มากใกล้มาก
รีบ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 
ไปเข้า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 เลยก็ได้มันมีตัวตายแล้ว
ผมสแกนนะ
ไม่ต้องสแกนไม่ต้องสแกนเข้าไปเลยไม่ต้องสแกนเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไม่
มันอยู่ข้างนอกมันมีตัวข้างนอกกับข้างในก็บอกไงในท่อกับตรงเนี้ย
สกรีนในนี้ด้วยพี่
ไว้หนึ่ง
อยู่ตรงข้างในพี่
ข้างในข้างใน
Releasing Falcon.
เฮ้ย
ผมเข้าไม่ได้
ลงเลยลงเลยลงเลย
<laughs> ไปตัวเอง
น้องลงเลยน้องลงเลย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 
ไม่ไม่ไม่ต้องไล่พี่ลงไม่ต้องไล่
ลงเลย มันมีตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวแล้ว
บอกไม่ต้องไล่
มันเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวจริงพี่มันไอ้นี่อยู่
ตัวเดียว หมด อุ้ยเฮียโคตรรวย
เก็บเลยเก็บเลยคนละศพ
โคตรรวยบอกเลย
ไอ้ตัวนั้นรวยแน่ๆอ่ะพี่มันรวยกันแน่ๆอ่ะตี้นี้อ่ะ
เฮีย
เอาคนละศพไปเลยพี่เห็นสองศพ
เออเออ ไม่แล้วแหละ
เย็ดแค่กูจบด้วยตัวซีเคดเดียว
ไป
ศพก็ ศพก็ยังไม่รู้ด้วยรวยจัด
ไอ้เหี้ยพี่ตัวซีเคดเดียวกู
อ่าน้องมาเอาตัวนี้น้องมาเอาตัวนี้น้องมาเอาตัวนี้พี่เอาตัวนอกเองตัวนอกที่ตาย ไอ้เหี้ยตัวนอกคือตัว secret ไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ยกูรวยแล้วกูไม่สนใจใครแล้วกูรวย
กูจะรู้อ่ะ เอ้ยไปเลยออกเลยพี่ ว่ารวยแล้วเนี่ย
ไปไปเอาเอาเอาเลยก็ได้พี่รวยแล้ว
ไม่อยากอยู่นาน เฮ้ยเปลี่ยนเกาะได้แล้วนี่
เนี่ย มันมันมีศพ
เอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย
มันมีศพนั่นอีกนะศพที่ยังไม่ได้รูทนะ
มันมีตัวกระดาษทั้งนั้นเลยพี่
เหรอเอาเหรอแต่ตัวพี่อะรวยจัดกูบอกเลย
ตัวกระดาษทั้งนั้นเลย ใครมีที่ซ่อมเกาะบ้าง
มาเอาดิมาเอาดิ
ไอ
มาศพพี่มามา อืมเกาะเล่นตาหน้าได้นะเอาวะ
Take this, might be useful.
เฮ้ยนี่ผมได้แล้วไม่ได้แล้วต้องต้องแล้วพี่
โอ้ตัวกูรวยมากโอ
มีเกาะแล้วไอ้เหี้ย
้ โห
ใครวิ่งมาตอนนี้วะไอ้เหี้ยกูระแวงนะเว้ย
เร็วเร็วเร็วออกเลยออกเลย
ผมซ่อมเกาะอยู่ใจเย็น ผมเอาเกาะกลับด้วยอันนึง้
โอ
ไอ้เหี้ยกูเอาเกาะเอากลับได้ไงวะเนี่ย
มันรวยขนาดนี้เนี่ยเป็นไปได้ไงเนี่ย
ทางกูเต็มแล้วนี่หว่า
ไม่เคยเจอใครที่รวยขนาดนี้มาก่อน
ไอ้เหี้ยนั่นเขากำลังซ่อมก่อนแล้วพี่เดินเลยมันไม่ได้ไงพี่ไม่เห็นมันจริงดิ
ไม่เห็น
พี่เดินเลยมันอะทำไมผมยิงตายข้างนอก
แล้วกูไม่เห็นเนี่ยกูบอกอยู่
อีไปไปไปแล้ว
ไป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 
ดมนานเดี๋ยวพวกตี
ไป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 
เราทำ quest แล้วด้วยออกได้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราออกอันนี้ก็ได้มีทางออกพิเศษใส่ใคร
เออไปไปไป
ใช่ใช่เราทำ quest แล้ว
เนี่ยเกาะไปเล่นได้เนี่ย เสียดายเนี่ยตาหน้า
Hey, check this out.
บอกเลย
เก็บมาแล้วสองเกาะ
ไหนดูแป๊บหนึ่งขอผมขอดูกัน
ไวไวไวครับไว
เนี่ย ไปไปไปออกเร็วเลยไม่ต้องอยู่ละ
ผมล้านหกอ่ะ
มึงล้านหกใช่ไหมกูล้านเจ็ด
อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้โห
นี่นี่กูเก็บแค่ตัวเดียวนะ
อย่างนี้ครับ
ไม่อ๋อผมมีพี่มีการ์ดกับผมมีไอ้นี่ พี่ลืมแล้วเหรอ
โอ้โห
มีการ์ดไอ้บัตรการ์ดไง จะรู้แหละช้ากูออกก่อนนะเร็วๆ
เฮ้ย
Commencing recon.
หนักวิ่งเลยอะตอนนี้
มีคนมา มีคนมาปะ
อย่าดมนาน
เฮ้ยคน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 น้องคนคน
พี่พี่พี่ไปไปไปอีกด้านพี่ไปอีกด้านไปอีกด้าน
มาก่อนมาก่อน
ออกฝั่งนู้นเลยไปเจอฝั่งนู้นเลย กดออกเลยนะวิ่งไม่ทันแน่เลยเหี้ยตัวหนัก
คนออกได้ไงอ่ะเอาเองเองเองเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
ก็ทำ quest
ก็เงินแก่ตู้เซฟไงพี่พี่ลืมบอกไอ้จอเซฟอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ลืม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 
โอ้ตายบอกให้รีบออก
อ้าวทำไมผมวิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเลยวะ
ออกเลยเอานู่นเลยก็ได้เอานี่เลยก็ได้
Let's extract here.
น้องเอานี่เลยเอานี่เลยไม่ทันแล้วเดี๋ยวถ้าไปงู้นเดี๋ยวโดน
ออกไหนพี่
เอานี่เอานี่วิ่งออกไปเลยทันอยู่
เอ้ยแต่มันวิ่งมาดิ่งมาแปลกๆว่ะ
มันไดีเสียงเรายิงไง
ดูผมออกก่อนแล้วรอแล้ว บอกแล้วอย่าดมนานให้รีบออกมาก่อน
กูว่าอยู่เสียงอะไรแปลกๆเหมือนคน เหมือนแม่งคนจริง
ห่าแม่งชนกับตีกระดาษแม่งแพ้ตีกระดาษ
ๆตีกระดาษอาจจะเป็น ดี เอฟ ก็ได้ใครไม่รู้
สองตัวตัวนี่ตัว
มาแล้วงบน้อยไงพี่อยากออกเซตล้าน
อืม
เฮ้ยตรงนี้ออกได้ไหมนี่ดูแป๊บนึง
ได้ ได้ได้ได้เอานี่เลย
โอเคพี่
Cover construct.
โอ้โหมึง
The X the basket. Welcome back.
เยี่ยไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย มาเก็บปืนอย่างเดียว
เฮ้ยเย้พี่ออกร้านผมออกเจ็ดแสน
โอ้โหถ้าพี่ไม่มีไอ้เหี้ยนี่พี่ก็ได้แค่ล้านนิดๆแหละ พี่ได้เพิ่มมาหนึ่งแสนไง
โอ้ยอย่างน้อยพี่ได้เยอะ